สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 9 วันนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน หากคุณกำลังท้อแท้หมดหวังกับชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างพลังใจ ให้คุณสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้า อย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมารับฟังนะคะ ไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ 8 ไม้เท้า Hermit Emperor นะคะ 3 เหรียญ Star ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ 5 ถ้วย 7 เหรียญ 1 ดาบนะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่พระพิฆเนศ เป็น Lover เป็นดวงชะตานะที่จะมีการเติบโตนะก้าวหน้าหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ มันเป็นความสำเร็จที่เหนือความคาดหมายนะเหนือจินตนาการหรือดีเกินคาดนะคะ ดีเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้ซะด้วยนะ ดังนั้น หากคุณนะกำลัง ทำงานหรือทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ขอให้ มีความจริงจัง มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะก็จะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้ แม้สิ่งนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากนะคะนะเป็นสิ่งที่ใครหลายคนอาจจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะทำไม่ได้ คืออย่าเพิ่งหลงเชื่อนะคะนะเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองนะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถนะอย่าด้อยค่าความสามารถของตัวคุณ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เก่งมากนะยิ่งมีไพ่8ไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งคิดเก่ง ขอให้นะเชื่อมั่นในความสามารถของเรานะก็จะ ทำให้นะเราสามารถที่จะทำงานทำภารกิจต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้นะไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราจะลงมือทำสักอย่างนะคะนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับ Import Export งานต่างประเทศนะคะหรืองานด้านสื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือการสร้างตัวตนนะก็จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะนะใครที่ทำงานหรือทำธุรกิจถ้าเอาพวกสื่อออนไลน์เข้ามาช่วยนะในการโปรโมทสินค้าโปรโมทตัวคุณเองก็จะยิ่งนะทำให้มีคนรู้จักเรามากขึ้นนะสินค้าของเราที่เราขายก็จะขายดิบขายดีมีกำไรนั่นเองนะคะหรือคุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้นะได้ไปฝึกฝนทักษะอะไรใหม่ๆอาจจะถูกส่งตัวไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มหรือไปอบรมนะคะในการพัฒนาฝีมืออะไรบางอย่างก็ได้นะที่มันจะสามารถนำมาต่อยอดทำให้การทำงานหรือการทำธุรกิจมันดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะหรือโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางด้วยอาจจะมีการเดินทางไปติดต่อเจรจาเรื่องของการ ติดต่อเรื่องของธุรกิจการค้าการขายเรื่องของผลประโยชน์หรือเป็นคนกลางในการเจรจาต่อรองในเรื่องของอะไรก็ตามนะก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะนะหรือใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งนะก็จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมนะมีที่ปรึกษาดีด้วยนะคะไพ่ Hermit นะมีคนคอยให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือนะงานบางงานเราก็ต้องขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์คุณอาจจะมีครูอาจารย์ดีนะมีเพื่อนๆดีมีคนรอบตัวที่คอย support คอยเป็นกำลังใจนะคะในยามที่คุณรู้สึกท้อหมดหวังนะบางทีกำลังใจจากคนรอบข้างก็เป็นสิ่งสำคัญมันเป็นเหมือนพลังวิเศษแหละที่จะทำให้คุณมีแรงฮึดสู้นะคะในการทำงานหรือในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนะเจอปัญหาอะไรก็ไม่ท้อนะคะเพราะว่าคุณมีกำลังใจที่ดีนั่นเองแต่ว่านะถ้าใครไม่มีกำลังใจจากใครเลยนะอยู่ตัวคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะก็เพราะว่าเราก็นี่แหละค่ะกำลังใจจากตัวของคุณเองนะกำลังใจที่ดีที่สุดมันก็ต้องเริ่มจากตัวของเราเองก่อนนะคะถ้าเรามีแรงใจนะมีพลังนะในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมันก็จะทำให้เราคว้าความสำเร็จมาได้นั่นเองนะคะเนี่ยโชคชะตาความโชคดีมันกำลังเข้าข้างคุณแล้วนะอยู่ที่ตัวคุณจะผลักดันตัวเองได้มากแค่ไหนนะคะเป็นช่วงที่จังหวะชีวิตที่ดีกำลังหมุนเวียนนะมาหาเราแล้วขอให้เราเร่งทำเร่งสร้างนะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยนะคะแล้วก็โดดเด่นนะเรื่องของคำพูดคำเจรจาด้วยนะคะพูดอะไรไปมันมีคนเชื่อถือเรานะมีคนรับฟังเรานะหรือถ้าใครทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะก็จะขายดีมีกำไรคำพูดของเรามันสร้างเสน่ห์อาจจะด้วยเรา พูดแบบดูน่าเชื่อถือนะมันก็เลยทำให้สินค้าที่เราขายก็ดูน่าซื้อด้วยก็ได้นะคะนะก็จะขายดิบขายดีนะมีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดการเจรจานั่นเองแต่ว่า ควรที่จะพูดในสิ่งที่ดีอย่าพูดว่าร้ายใครหรืออย่าพูดโกหกนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะย้อนกลับมาหาเราได้นะพูดในสิ่งที่ดีพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวนะแต่ถ้าพูดไม่ดีมันก็อาจจะเป็นผลเสียนะย้อนกลับมาหาเราได้ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่โดดเด่นในเรื่องของอำนาจบารมีนะคะเนี่ยไพ่ Emperor นะบางท่านทำงานมานานอาจจะ ได้รับความไว้วางใจให้ทำงานสำคัญนะคะนะทำงาน สำเร็จมันก็จะนำมาซึ่ง ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นนะใครคาดหวังเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะอาจจะได้เพิ่มเงินเดือนด้วยนะหรือได้โยกย้ายนะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้นั่นเองนะคะนะยิ่งใคร ทำงานทางด้าน งานราชการนะหรือเป็นพนักงานบริษัทก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงนะใครที่ทำงานด้านการบันเทิงเป็นดารานักแสดงนะช่วงนี้ก็จะมีชื่อเสียงที่กระฉ่อนกันเลยนะคะเนี่ยสตาร์นะความสดใสความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะคะหรือสิ่งที่คุณหวังนะมันอาจจะดูริบหรี่นะไม่มีทางเป็นไปได้แต่นะคะก็อย่างที่บอกไปนะไพ่8ไม้เท้านะมันก็ยังคงนะมีความหวังเกิดขึ้นเสมอนะคะไพ่สื่อว่านะจงมีความหวังกับชีวิตเสมอไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะคะนะแม้มันจะเป็นเรื่องร้ายๆแต่เรื่องร้ายนั้นมันอาจจะพลิกกลายเป็นเรื่องดีเป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาหาเราก็ได้นะหรือเป็นดวงชะตาที่จะพลิกนะคะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะหรือจากดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นทวีคูณนะคะชีวิตที่เคยมืดมนไร้ซึ่งหนทางก็จะมีความหวังเล็กๆนะคะปรากฏขึ้นนะหรือเจอทางออกที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะชีวิตนะมันมีทางออกมันมีแสงสว่างนะปรากฏขึ้นเสมอนะดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวราศีเมถุนทุกท่านด้วยสำหรับใครที่ มีเรื่องนะคิดเยอะมีเรื่องกังวลใจอะไรต่างๆหรืออาจจะจมปากกับการสูญเสียนะคะบางทีแบบทำอะไรผิดพลาดแล้วก็ชอบโทษตัวเองนะโทษไปซะทุกอย่างมันก็เป็นการเหมือนดึงพลังงานไม่ดีอะไรเข้ามาในชีวิตมันก็จะทำให้เรารู้สึกท้อแท้หมดหวังได้ก็พยายามนะคะที่จะ เข้มแข็งเข้าไว้นะอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็นะผ่านไปไม่ต้องไปคิดถึงมันเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรได้นะบางทีไพ่นะสอนให้เรารู้จักการปล่อยวางอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตก็จะดีตามไปด้วยนะคะนะจงมองถึงอนาคตของเราเข้าไว้นะชีวิตของเรามันยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เราต้องเจอที่เราต้องเผชิญนะคะนะก็ พยายามนะเข้มแข็งเข้าไว้แล้วก็สู้ๆนะคะเชื่อเลยว่าคุณก็อาจจะผ่านนะคะนะจะผ่านวิกฤตนะความยากลำบากนะในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตไปได้มนุษย์ทุกคนย่อมมีความทุกข์ความสุขปะปนกันไปนะยามที่เราสุขแล้วก็ มีกำลังใจนะคะในการทำสิ่งต่างๆแต่ถ้ายามมีความทุกข์นะเราก็อย่าท้อนะชีวิตมันก็จะพลิกนะคะมาดีขึ้นได้เสมอนะก็พยายามนะคะที่จะให้กำลังใจตัวเองด้วยแล้วก็เป็นดวงชะตานะคะที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะโดยเฉพาะในกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนคู่คิดนะเป็นเพื่อนซีหรือเป็นเพื่อนที่จะคอยส่งเสริมช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ได้ก็มีโอกาสได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือเจอคนที่เรารู้สึกถูกชะตานะคะนะเป็นคนที่อาจจะมาทำงานด้วยกันนะทำธุรกิจร่วมกันนะเหมือนมีดวงที่มันสมพงกันหรือจะหมายถึงเรื่องของความรักก็ได้นะคน มีคู่นะคะช่วงนี้คนมีคู่ก็จะเหมือนช่วยกันทำมาหากินช่วยกันเก็บเงินเก็บทองนะเพื่อสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่อาจจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาชีวิตต่างๆมานามาด้วยกันก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะนับจากนี้ก็จะนะช่วยกันนะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตที่ดีต่อกันต่อไปนะคะสำหรับคนโสดนะช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาให้ศึกษาดูใจนะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยแต่ไพ่ก็มีแอบเตือนนะว่าอย่าใจร้อนนะคะกับเรื่องของความรักนะถ้าเรายังไม่แน่ใจแล้วก็ดูกันไปก่อนนะเรียนรู้กันไปเวลานี่แหละที่จะช่วยคัดสรรนะคะช่วยคัดกรองคนที่ดีให้อยู่กับเราได้หรือหากใครนะที่เพิ่งอกหักเสียใจถ้าเรานะยังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งมีใครเดี๋ยวมันอาจจะนะเสียใจซ้ำสองได้นะคะนะเราแบบเราให้จิตใจมันเข้มแข็งนะฟื้นฟูจิตใจให้มันดีก่อนนะแล้วพร้อมเมื่อไหร่ก็เราก็สามารถที่จะเปิดใจนะรับใครเข้ามาในชีวิตก็ยังไม่สายนะคะนะเรื่องของความรักมันก็ไม่หนีหายไปไหนไกลมันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆแหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะอย่าไปใจร้อนนะกับเรื่องของความรักนะคะก็ค่อยเป็นค่อยไปรับรองเลยว่าคุณก็จะได้เจอคนที่ใช่นะเจอคนที่ดีที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะแล้วก็สิ่งที่โดดเด่นอีกหนึ่งเรื่องนะก็คือเรื่องของการเงินนะน่าจะเป็นเรื่องดีๆนะคะเป็นช่วงที่คุณจะสามารถนะทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะมีพรสวรรค์นะในเรื่องของการทำมาหากิน ทำงานเก่งคิดเก่งนะคะมีไอเดียที่ดีก็จะ สามารถที่จะ ทำเงินนะได้อย่างมากมายหรือคุณได้เจอโอกาสดีๆในการทำเงินเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะก็จะมีเงินนะหลั่งไหลเข้ามานี่เป็นสายน้ำนะมากองตรงหน้ากันเลยทีเดียวแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะเผลอใช้เงินแบบขาดสตินะหรืออาจจะหลงเชื่ออะไรในบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เราเสียเงินได้ต้องระมัดระวังด้วยนะอย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะคะฟังอย่างนี้ก็อย่าเครียดนะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ถ้าเราระมัดระวังตัวบ้างนะมันก็จะอาจจะสามารถผ่อนหนักเป็นเบานะหรือเราจะรับมือนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีนะคะนะก็จะ เป็นเรื่องดีๆนะเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนนะช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะที่เป็นรูปหัวใจนะข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะให้อาจารย์มีกำลังใจนะในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณ มาทุกๆท่านกันด้วยนะคะนะปิดท้ายด้วยไพ่นะคะพระพิฆเนศอีกหนึ่งใบได้นะคะเป็นช่วงที่คุณนะกำลังจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะด้วยความหวังแล้วก็จะได้เจอความสำเร็จนั่นเองนะคะชีวิตของคุณมันกำลังขยับขยายเติบโตในทางที่ดีขึ้นหรือได้เจอสิ่งท้าทายใหม่ๆก็ได้นะก็ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอสิ่งที่ดีนะคะสิ่งที่เหมาะสมกับเรานะไพ่สื่อว่า อยากให้คุณนะคะ ลงมือทำนะคิดอะไรดีๆก็ขอให้ลงมือทำสิ่งนั้นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ทำให้นะคุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะชีวิตของเรามันก็มักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะและมันก็จะค่อยๆนะเคลื่อนไปหาสิ่งที่ใช่นะเจอสิ่งที่มันจะเหมาะสมกับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้นะก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ